สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อ้อยพาเพื่อนๆมาใส่บาตรทำบุญที่บริษัทพระสงฆ์เก้ารูปนะคะ
ข้าวขาวขันนี้ ยกขันขึ้นทูลหัว ขาวเหมือนดอกบัว ถวายพระพุทธ ข้าวขาวบริสุทธิ์ ถวายพระสงฆ์ตั้งจิตจำนงจง
เพื่อนๆคะ วันนี้พี่อ้อยพาเพื่อนๆมา ทำบุญ ใส่บาตรพระสงฆ์เก้ารูปที่บริษัทที่พี่อ้อยทำงานอยู่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆกัลยาณมิตร เพื่อนๆที่มารับชม ช่องของพี่อ้อยในวันนี้ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ โชคดีมีชัย ต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาอันดับหนึ่ง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บห่างไกลจาก
ปีใหม่นี้
โรคโควิดระบาดนะคะขอให้เพื่อนๆ
ทุกคนทุกท่านเท
มีความโชคดี
ิญ
มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเข้ามาหาครอบครัวนะคะ
ใครก็ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตเสมังคลานินันโทปนังกมุจคังวิโพธังมเหติง ระมุจเกนะธรรมาปยันโตเอโตปเปสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ในโตปาเตนิ คาจามิตุติยัมปิธัมมัง คาจามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคาจามิตติยัมปิพุทธังสรณัง ตติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิตติยัมปิสังฆังสรณัง คาจา มิ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
ท้ายคลิปแล้วพี่อ้อยขอปิดจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ก็การทำบุญก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ก็ ก่อนเข้าบริษัทพี่อ้อยต้องพ่นยาฆ่าเชื้อก่อน เข้าตู้ฆ่าเชื้อก่อนทุกคนนะคะเพื่อนๆ พี่อ้อยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ